สมัยนี้เด็กหนุ่มสาวเขามีความสนใจในด้านอื่น ที่นั่งสำหรับผู้สูงอายุเนี่ย มักจะมีคนนั่งเต็ม แล้วเขาก็จะไม่เงยหน้าจาก โทรศัพท์มือถือเขาเลย เขาก็เลยไม่เห็นว่าจะมีผู้สูงอายุขึ้นมา ในขณะเดียวกัน คนขับรถเมล์ มักจะไม่ทราบว่าผู้สูงอายุเนี่ยกว่าจะก้าวขึ้นมาได้ เราเสื่อมถอยตามวัยนะคะ บางทีเขาก็ไม่ค่อยจะชะลอให้ เราจะต้องเล็งอย่างดี บอกเลยว่า แม้จะพยายามขึ้นเนี่ยนะคะ ก็จะต้องพยายามที่จะระมัดระวังตัวมากกว่าคนอื่น คนในวัยอื่น อยากจะเรียนว่าผู้สูงอายุอยากออกจากบ้าน ผู้สูงอายุยังจำเป็นจะต้องทำงาน หาเลี้ยงตัวเอง หาเลี้ยงครอบครัว เพราะว่ามีขณะนี้มีลูกน้อย บางบ้านไม่มีลูก หรือมีลูกเขาก็ต้องทำมาหากินของเขา ผู้สูงอายุต้องช่วยตัวเอง หนึ่งออกมาทำมาหากินยังทำงานอยู่แม้จะเกิน 60 แล้ว ผู้สูงอายุบางท่านมีเงิน อยากออกจากบ้านไปจับจ่ายใช้สอย แต่จะออกมาได้ ต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวก ผู้สูงอายุวัยเสื่อมถอยมักจะมีโรคภัยไข้เจ็บจำเป็นที่จะต้องมาหาหมอ อยากจะเล่าให้ฟังว่า ผู้สูงอายุบางคนที่หกล้มและจะต้องผ่าตัดขา เมื่อทำเข้าเฝือกเสร็จแล้วจะต้องหมอสั่งให้ทำกายภาพบำบัด การทำกายภาพบำบัดจะต้องออกจากบ้านทุกวันหรือมาวันเว้นวัน หากไม่ทำขาก็จะลีบ ไม่มีใครโชคดีที่มีรถส่วนตัวมาส่ง ไม่มีใครโชคดีที่มีเงินนั่งแท็กซี่มาทุกวัน ถ้า ผู้สูงอายุคนนั้น ไม่สามารถออกมาเองได้ ขาลีบ สิ่งที่ผ่าตัดมาทั้งหมดสูญเปล่า ขาลีบกล้ามเนื้อลีบเดินไม่ได้ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริง เพราะไม่สามารถที่จะมาพบหมอได้ทุกวันตามที่หมอนัด เพราะฉะนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหลายที่กระทรวงคมนาคมจะทำเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะเอื้อให้กับผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อยู่อย่างมีศักดิ์ศรีค่ะ สิ่งที่จะเสนอให้ทางที่ปรึกษาได้ทำ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมาก เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุนะคะ ถ้าโครงการนี้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ สิ่งที่ผู้สูงอายุผู้พิการจะได้รับความสะดวกสบายอย่างยิ่ง จะทำให้คุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ทางที่ปรึกษาทั้งหมดทำเนี่ยมันจะมีเรื่องคู่มือการใช้สิ่งอำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์อะไรทั้งหลาย แต่คนที่จะใช้คู่มือนั้น จะต้องได้รับการอบรม ถ้าแจกคู่มือไปอาจจะไม่มีใครสนใจเลย การอบรมนี้อยากจะเสนอว่า เราจะต้องเริ่มจากข้าราชการก่อน เพียงแต่ข้าราชการไม่พอข้าราชการที่ได้รับการอบรมเนี่ยนะคะ อยากจะต้องขอความร่วมมือข้าราชการทุกคนเนี่ยให้ไปเล่าให้ไปบอกเรื่องคู่มือทั้งหลายหรือวิธีการที่จะช่วยผู้สูงอายุช่วย คนพิการกับลูกหลานกับคนในครอบครัว คือเป็นการขยายผลอย่างหนึ่งแน่นอน ภาคเอกชนก็ควรจะต้องได้รับการอบรมเช่นเดียวกัน ไม่งั้นคู่มือก็จะต้องเป็นเล่มๆอยู่อย่างนั้น เสียดาย มันไม่คุ้มค่า เสียดายเวลาที่เราลงทุนลงแรงไปค่ะ อยากจะบอกลูกๆหลานๆทั้งหลายว่า หันมามองคนข้างๆสักนิดหนึ่งนะคะหันมามองคนข้างๆสักนิดหนึ่ง และคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณจะทำความดีอยู่ใกล้ตัวแค่นั้นทำความดีได้ทุกเมื่อ ดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ข้างๆ อยู่ตรงป้ายรถเมล์หรือกำลังก้าวขึ้นมารถเมล์บ้าง เซไหมยืนเซไหม ไม่มีที่นั่ง จับช่วยถือของนิดหนึ่งช่วยจับมือเอาไว้เพราะบางคน โหนข้างบนไม่ถึงนะคะ แต่ถ้ามีที่นั่งพิเศษขอความกรุณาเถอะค่ะช่วยลุกให้นั่งบ้าง คงจะชื่นใจกลับไปคงจะเล่าให้ใครที่บ้านฟังด้วยในเรื่องนี้นะคะค่ะ